ชาวเน็ตเขางงฮะเขาบอกว่า นี่เราไปตลาดรถไฟผิดวันหรือเปล่านะทำไมมันดูลางๆ <laughs> เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะนี่ก็ไปผิดวันหรือเปล่านะทำไมมันล้างอย่างงี้นะตลาดรถไฟเดี๋ยวนี้ มีหลายที่นะท่านผู้ชมอันนี้ไม่รู้ตลาดรถไฟไหนนะเขาไม่บอกนะ เอาง่ายว่าตลาดรถไฟนั่นแหละ เนี่ย ขนาดตลาดรถไฟนะ รถไฟป้วนๆเลยเนี่ยอย่าว่าแต่ตลาดรถไฟเลยครับตอนนี้ นะ ตลาดทั่วๆไปตอนนี้นะก็เงียบเหมือนกัน นะครับคือตอนนี้นะฮะโอ้โหเรียกว่า เงียบเป็นแบบ เรียกง่ายๆว่าเผาจริงอ่ะนะ เศรษฐกิจตอนนี้เรียกว่าเผาจริง แต่นะครับก็จะมีประเภทพวกที่แบบว่า ไอ้พวกแสดงนะฮะก็จะมาคอมเมนต์บอกโอ๊ย มันก็เงียบไปธรรมดาแหละคนไปซื้อออนไลน์กันหมดอย่างเงี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์อย่างเงี้ยแหละ นะ นะ มันคือมันไม่ยอมรับความจริงไงมันคนประเภทเนี้ยนะครับ คือแบบว่า คุณจะหาเหตุผล หาอะไรมาขัดให้ได้อะนะ เนี่ยลองเป็นยุคสมัยลุงตู่แล้วตลาดเงียบขนาดนี้เลยครับ รับรองนะไอ้พวกแสดงเนี่ยนะด่าลุงตู่แบบ ด่าเช้าด่าเย็นน่ะด่าก่อนนอนด่าก่อน3เวลาหลังอาหารน่ะ แต่พอเป็นนะยุคอุ๊งอิ๊งปั๊บเนี่ยนะพวกมันก็จะอวยกัน พวกมันก็จะหาเหตุผลว่าโอ้ย นะไม่จริงสักหน่อยไปถ่ายตอนที่เขาเลิกหรือเปล่านะ มันเป็นเพราะลุงตู่นั่นแหละอย่างเงี้ย เพราะลุงตู่มาบริหารมา 8-9 ปีแล้วนะแล้วมันพังพินาศมาแล้วจะให้มันดียังไงอย่างเงี้ย นะนายกเพิ่งมาแค่3 เดือนเองแล้วจะให้มันดียังไงเนี่ยนะก็จะมีคนประเภทนี้นะครับคอยมาเขาเรียกว่าคอมเมนต์คอยมา โต้เถียงคอยมาเป็นนางแบกแทนรัฐบาล นะไม่ยอมรับความจริง นะครับไม่ยอมรับความจริงอะไรทั้งนั้นเนี่ย นะอ่ะไม่เป็นไรไม่ยอมรับก็ไม่ยอมรับนะครับ นะก็ให้มันเงียบๆอย่างเงี้ยแหละต่อไปนะให้มันเงียบไปยุคสมัยอุ๊งอิ๊งก็ให้มันเงียบต่อไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูฮะว่า มาถึงเวลาที่ว่าประเทศชาติมัน วิกฤต จังๆหนักๆกันทั้งประเทศ นะไอ้พวกแสดงมันจะว่ายังไง นะมันจะยอมรับความจริงได้ไหม นะครับตอนนี้มันก็ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวหรอกนะ มันก็รออยู่นะเงินหมื่นน่าจะได้เนาะเงินหมื่นนะ <laughs> มันก็รออยู่นั่นแหละเงินหมื่นอย่างเดียวนะครับ พอแจกเงินหมื่นเสร็จเดี๋ยวมันก็ ขี้โม้ใหญ่บอกโอ้นี่เห็นไหมแจกเงินหมื่นแล้วเนี่ย มันยังไม่รู้ว่าหายนะกำลังรอมันอยู่ข้างหน้า นะว่านะครับแจกเงินหมื่นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้กลายเป็นแบบเวเนซุเอลามันยังไม่รู้ตัว นะฉะนั้นก็ปล่อยพวกแสดงให้มันอวยไปก่อน มันยังไม่ยอมรับความจริงเท่าไหร่ นะ ปล่อยให้มันเพ้อเจ้อไปก่อนนะปล่อยให้มันอวยไปซะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ